รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เสนอรายการคุณค่าวิถีไทย ช่วงที่หนึ่งเปิดประตูชุมชน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมสิงห์ชัยทุ่งทองครับ
ไมค์ณัชชา นีละลึกค่ะ
นี่คือรายการคุณค่าวิถีไทย วันนี้ผมอาหลานเดินทางกว่า สี่ร้อย กิโลครับ เพื่อมาที่นี่ครับจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้
ซึ่งตอนนี้นะคะ คุณอาเราอยู่กันในงานมหกรรมงานช้างเมืองสุรินทร์ค่ะ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่จัดแล้วเป็นครั้งที่ หกสิบสอง
ครับเป็นหมายหมุดหนึ่งของนักท่องเที่ยว ซึ่งครั้งหนึ่งต้องมาที่นี่ มาชมความยิ่งใหญ่มาชมความหลากหลายทั้งเชื้อชาติและชาติพันธุ์ ซึ่งที่นี่มีมากมายเหลือเกิน มีหลากหลายเชื้อชาติคือ
ใช่ค่ะ ชาวกุ้ย
ชาวกุยหรือส่วย
แล้วก็
ชาวเขมร ชาวลาว
ชาวจีน
ชาวจีน สร้างความภาคภูมิใจ สร้างคุณค่าให้กับวิถีไทย
จังหวัดสุรินทร์ได้รับการสันนิษฐานจากนักประวัติศาสตร์ว่าพื้นที่อันเป็นที่ตั้งเมืองสุรินทร์มีชุมชนอาศัยอยู่เมื่อประมาณ สองพัน ปีล่วงมาแล้ว ในสมัยที่พวกขอมเรืองอำนาจ เมื่อขอมเสื่อมอำนาจลง เมืองสุรินทร์ได้ถูกทิ้งร้างจนกลายเป็นป่าดงอยู่นานค่ะ จนกระทั่งในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เมื่อพุทธศักราช สองพันสองร้อยหกสิบ ชาวพื้นเมืองกลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่ากุยหรือส่วย ซึ่งอาศัยอยู่แถบเมืองอัตตปือแสนแปแคว้นจำปาสัก ซึ่งขณะนั้นเป็นดินแดนของไทย ชาวกุยคือผู้ที่มีความสามารถในการจับช้างป่ามาเลี้ยงไว้ใช้งาน ได้พากันอพยพข้ามลำน้ำโขงมาสู่ฝั่งขวา โดยได้แยกย้ายกันไปตั้งชุมชนที่เมืองลิง อำเภอจอมพระ บ้านโคกลำดวน อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ บ้านอัจจะปะนึ่ง อำเภอสังขะ และบ้านกุดปะไทย อำเภอศรีขอรภูมิค่ะ และในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อเมืองประทายสมัน เป็นเมืองสุรินทร์ตามสร้อยบรรดาศักดิ์เจ้าเมือง พระยาสุรินทรภักดีศรีณรงค์จางวาง
เรื่องของช้างสุรินทร์เราเนี่ยเราได้ทำกิจกรรมนี้มายาวนานนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามเราเห็นว่ากิจกรรมเหล่านี้นี่เป็นกิจกรรมที่พี่น้องประชาชนชาวไทยและชาวต่างประเทศสนใจ นะครับก็เลยได้มีการขยายต่อนะครับการท่องเที่ยวมาส่งเสริมเพิ่มเติมนะครับเมื่อส่งเสริมเพิ่มเติมจนเป็นงานใหญ่นะครับของจังหวัดเลยมาจัดจากท่าตูมนะมาจัดที่ จังหวัดสุรินทร์คือสนามแสดงช้างแห่งนี้มาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าจนถึงปัจจุบันถ้านับรวมแล้วนี่หกสิบสองปีนะครับก็ถือว่าเป็นจุดแข็งเป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่ของเรานะครับ
นำทุกท่านนะคะเข้าสู่พิธีเปิดการแสดงช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ความหลากหลายทางชาติพันธุ์เนี้ยส่งผลให้เกิดต้นทุนทางวัฒนธรรมที่หลากหลายนะคะ จริงๆช้างจะอยู่ในวิถีวัฒนธรรมของชาวสุรินทร์นะคะ ช้างจะอยู่ร่วมอยู่ร่วมกับคนอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะ จะกินจะนอนเนี่ยเราจะกินนอนกับช้างเลยนะคะ ดังนั้นในทุกประเพณีในทุกวิถีวัฒนธรรม ช้างจะเป็นตัวที่จะมีส่วนร่วมด้วยนะคะ รวมถึงการแสดงศิลปวัฒนธรรมที่นี่ด้วย น้องช้างก็จะเป็นตัวเอกของงานเลยค่ะ
เย็นออกแรงดีมากๆ
จะบอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่านี่แทบจะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้เห็นช้างมากกว่า สามร้อย เชือกเลย แล้วจุดที่มาอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นจุดการเปิดงานค่ะ แล้วก็เป็นจุดการแสดงช้าง ซึ่งเราจะเห็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ว่าตรงอัศจรรย์เนี่ยก็จะมีทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ แล้วก็จะมีชาวต่างชาติ หรือว่าชาวนักท่องเที่ยวด้วย อย่างที่เราเห็นตอนนี้นะคะ ข้างหลังตอนนี้ก็จะเป็นการประกวดการแต่งกายชุดของน้องช้างค่ะ แล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะจะเป็นการแสดงของการละเล่นของช้างค่ะ เช่นจะมีช้างเตะฟุตบอล ช้างวาดรูป เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ ว่าวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง
อาจารย์ดีเลย
ไปเจออะไรมามั่งหลังจากมาตัวเอง
ก็ตั้งแต่ที่นี่เริ่มงานตั้งแต่เช้านะคะอยากจะบอกว่าไม้นี่แทบจะเข้าร่วมทุกกิจกรรมเลยค่ะ
โอ้โหเยี่ยม
ก็มีคือด้วยความที่วันนี้นะคะ ก็จะมีการแสดงเปิดตัวน้องช้าง มีการแสดงโชว์ของน้องช้าง ที่ไม้ร่วมก็คือมีไปเต้นกับน้องช้างด้วย แล้วก็มีวิ่งแข่งกับน้องช้าง ให้ทายว่าไม้กับน้องช้างใครชนะคะคุณอาม
นี่ <laughs>
แน่นอนค่ะไม้แพ้แน่ๆค่ะ
แล้วจริงป่ะ
ใช่ เพราะว่าต้องวิ่งแข่งกับน้อง
ดีมาก ดีใจครับผมได้เห็นหลานนะครับมีความสุขได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้นี่คือสิ่งที่มันเป็นวิถีชีวิตวันนี้ถูกการพัฒนามาเป็นไลฟ์สไตล์เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของชาวสุรินทร์ น่าสนใจมากท่านผู้ชมครับหลานเป็นไงบ้างตื่นตาตื่นใจไหม
สนุกดีค่ะ เป็นครั้งแรกที่มาดูแบบนี้ แล้วก็ข้างหลังอยากจะบอกว่าน้องช้างที่นี่น่ารักทุกเชือกเลย
ผมว่าหลายท่านไม่ทราบ ว่าผู้คนที่มีความผูกพันกับช้างมาอย่างช้านานเป็นประวัติศาสตร์คือชาวสวยชาวกุยดังนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับเดี๋ยวอาจะเดินไปนะไปเดินดูท่านผู้ชมตามผมไปนะครับ
ได้ค่ะ
ช่วงที่สองต้นทุนชุมชน เห็นไหมว่า อย่างหนึ่งที่อาอยากให้เห็นก็คือว่าช้างเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทยนะ
ค่ะ
การเลี้ยงช้างเป็นวิถีชีวิตเขาผูกพันเหมือนสัตว์เลี้ยงในบ้านแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องก่อเกิดรายได้
ค่ะ
ดังนั้นเราไปเห็นช้างที่ไหนกิจกรรมอะไรถ้าอะไรที่จะพอเอื้อหนุนกุนเกลือเพื่อให้ช้างมีรายได้เพื่อให้ควานช้างมีรายได้ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับอย่าละเลยทุกสิ่งทุกอย่างมาร้อยเรียงเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นวิถีชุมชนวิถีช้าง
ค่ะ
และนี่คือคุณค่าวิถีไทย
ไทย เลยอันเนี้ย
กล้วยหวีอะไร เออ โอ้ยมิติที่เราจะทำให้แข็งแรงก็คือมิติเชิงสังคมนะ หมายว่าเราต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชนเรานี่บางส่วนนะครับต้องไปทำมาหากินอยู่ต่างพื้นที่นะครับทำให้ ความ ความอบอุ่นของสังคมนะครับของครอบครัวมันน้อยเราก็พยายามที่จะสร้างรายได้ในพื้นที่ให้พี่น้องเนี่ยได้กลับมาทำมาหากินนะครับในพื้นที่เราก็ต้องพยายามที่จะให้คนมาเที่ยวสร้างความแข็งแรงทางสังคมให้เกิดขึ้นเขาก็จะมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับมาช่วยกันสร้างจังหวัดสุรินทร์นั่นคือมีติสังคมนะครับแล้วก็มีวัฒนธรรมที่แข็งแรง
จริงๆช้างจะอยู่ในวิถีวัฒนธรรมของชาวสุรินทร์นะคะ ช้างจะอยู่ร่วมอยู่ร่วมกับคนอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะจะกินจะนอนเนี่ยเราจะกินนอนกับช้างเลยนะคะ ดังนั้นในทุกประเพณีในทุกวิถีวัฒนธรรม ช้างจะเป็นตัวที่จะมีส่วนร่วมด้วยนะคะ วิถีคนเลี้ยงช้างที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยถือว่ามีความโดดเด่นนะคะ แล้วก็แปลกตาไปจากที่อื่นนะคะถือว่ามีความสำคัญต่อการท่องเที่ยวมากนะคะ เป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่มีการนำทุนทางวัฒนธรรม หรือซอฟต์พาวเวอร์ของเราเนี่ยแหละค่ะ มาสร้างมูลค่าซึ่งจริงๆถือว่าเป็นนโยบายของทางรัฐบาลนะคะ ดังนั้นทางจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก็มีความยินดีค่ะ แล้วก็เราก็จะช่วยกันพัฒนาสร้างสรรค์ให้กับจังหวัดสุรินทร์ของเราบนพื้นฐานของต้นทุนทางวัฒนธรรมที่หลากหลายค่ะ
ลูกหลานชาวกุยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เราเลี้ยงแบบสืบทอดนะครับมันก็จะละเอียดอ่อนพอสมควรนะครับ เราดูแลเขาเหมือนกับสมาชิกในครอบครัวนะครับ แล้วก็มีความผูกพันแต่แต่ช้างแต่ละเชือกราคาไม่เท่ากันงานเพราะว่าอย่างของผมเชือกใหญ่ใช่ไหม แล้วเป็นช้างที่มีชื่อเสียง เพราะว่าเล่นหนังองค์บากอันนี้คือพระเอกของช้างก็มีค่าตัวสูงหน่อย ถ้าคือสตาร์ทเลยก็คือ หกพัน ถ้าไกลก็ สี่หมื่น ห้าหมื่น แล้วแต่นะครับ ก็ทำให้ครอบครัว ดีขึ้น แล้วก็มีคนรู้จักเยอะนะครับอย่างทุกวันนี้ก็ ไปทางช่อง YouTube โลกโซเชียลใช่ไหม ผมก็ทำช่อง YouTube เหมือนกันช่องพลายหนุ่มเสก
บวชวันนี้มาติดต่องานไปบวชไปแห่ไปอะไร ไปแห่งานให้เขามาติดต่อเอา ค่าจ้างไอ้ แล้วแต่บ้านใกล้บ้านไกลครับ นี่ เจ็ดพันแปดพันหรือหมื่นจะไปค่ารถค่าค่ารถบรรทุกไปอีกเลยไม่ใช่เดินไป คุณก็ภูมิใจดีใจ <laughs> มีรายได้อยู่กับกับที่หมดแล้วไม่ได้ไปไหนมาไหน อยู่กับไอ้ สวนสัตว์หรืออบจ อยู่หมดแล้วตามรายได้เพิ่มขึ้นช้างเลี้ยงคนคนก็เลี้ยงช้าง
มาถึงรุ่นยุคหนูหนูมีความรู้สึกอยากจะกอบกู้วัฒนธรรมของต้นตระกูลที่เคยมีช้างมาเลี้ยงไว้ในประจำตระกูลค่ะก็เลยได้มีการ ซื้อช้างเข้ามาเลี้ยงไว้ประจำตระกูลนะคะทุกวันนี้มีสองเชือกค่ะ รายได้ตอนแรกๆเนี่ยจะบอกเลยว่าจะเป็นช่วงโควิดไม่มีรายได้เข้ามาเลยแต่ที่ หนูคิดที่จะเอาน้องช้างมาเลี้ยงเนี่ยเพราะว่า มีความรักแล้วก็ผูกพันอยากจะเห็น น้องช้างเนี่ยอยากจะเลี้ยงมากับมือให้เติบโตปัจจุบันนี้ขายกล้วยทางออนไลน์ทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ ก็ขายเป็นหวีละห้าสิบบาท จะเรียกเป็นหวีละห้าสิบคะแนนอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีพี่ๆช่วยซื้อแล้วก็เลี้ยงน้องไปค่ะ ก็มีค่ะบางทีก็จะมีงานแห่นาคช้างบางทีเขาก็จ้างไปงานหนึ่งก็ได้พันห้าบ้างต่อเชือกหรือ หนึ่งพัน บาท อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าช้างของหนูยังเป็นช้างเด็กอายุสิบเอ็ดปีค่ะเทศกาลงานช้างผลส่งดีนะคะสำหรับคนเลี้ยงช้างแล้วก็ญาติพี่น้องเพราะว่าหนึ่งเนี่ยก็เหมือนกับว่าหารายได้นะคะหารายได้ให้กับครอบครัวแล้วก็ชุมชนมีน้องช้างพวกเราก็มาได้เปิดจำหน่ายขายกล้วยหวีละห้าสิบบาทแล้วก็บางทีมีแท็กซี่ช้างแล้วก็มี เอฟ ซี ช้างคนไทยเดี๋ยวนี้รักช้างมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็มีพี่พี่ เอฟ ซี บางทีก็ส่งเงินมาช่วยทีละ สองพัน บ้าง ห้าพัน บ้าง บางท่านก็หมื่นสองหมื่นบ้างก็มีค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะงานนี้เนี่ยเป็นความตั้งภูมิใจความภาคภูมิใจของชาวช้างจังหวัดสุรินทร์ด้วยทุกคนเนี่ย รวมตัวกันมาเพื่อที่จะรองานช้าง และจะได้มี เอฟ ซี หรือว่าคนที่รักช้างไปหาพวกเราอยู่ที่หมู่บ้านช้าง ให้มากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมทำไมทำไมสนใจบางทีคนรุ่นใหม่มาแล้วนี่บางทีก็ไปทำอย่างอื่นแล้วเพราะอะไรเพราะเห็นมาตั้งแต่เล็กหรือไง
อันนี้คือมันเป็นความชอบนะครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็คือพาคือพากันเขาเรียกการปลูกฝัง
ค่ะ
ให้เป็นคนที่เป็นบรรพบุรุษเคยเลี้ยงช้างมาตั้งแต่ในแต่ละโบราณมาแล้วนะครับ
อ๋อรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็เลี้ยงมา
เลี้ยงมาครับ ก็เลยสืบทอดต่อกันมาเรื่อยๆครับ ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลด้วยนะครับ
ผมไม่นึกนะครับว่าบางครั้งเรามองข้างนอกเราจะมองว่าคนรุ่นใหม่เขาไม่สนใจแล้วไปทำอาชีพอื่น
ใช่ครับ
แต่ด้วยความผูกพันด้วยจิตวิญญาณด้วยสิ่งที่เห็นมาตั้งแต่เล็ก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการปลูกฝังจิตวิญญาณบางอย่างเนี่ยมันสั่งสมมาตั้งแต่เล็กนะและวันนี้เราในฐานะคนไทยก็รู้สึกดีใจ
ค่ะ
นะหนูหมายดีใจว่าสิ่งที่มันมีคุณค่าเป็นวัฒนธรรมเป็นสมบัติของบรรพบุรุษนั้นยังคงดำรงอยู่สร้างเอกลักษณ์สร้างรายได้กับให้ชุมชน แห่งนี้มาชมวิถีอันทรงคุณค่าและนี่คือ คุณค่า วิถีไทยครับ ช่วงที่สามชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง หนูมาเห็นไหมเป็นไงบ้าง
ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้ตักบาตรกับช้างแล้วก็ตักบาตรกับพี่ๆชาวบ้านด้วย
เห็นไหม
นำวิถีวัฒนธรรมคนเลี้ยงช้างมาสร้างมูลค่านะคะโดยการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งจะเกิดจากความร่วมมือในสี่ภาคส่วนด้วยกันค่ะนั่นก็คือกระทรวงวัฒนธรรม หอการค้าแห่งประเทศไทยแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะรวมถึงจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะนับตั้งแต่นี้ไปจะเกิดความร่วมมือในการพัฒนาให้หมู่บ้านวิถีช้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม
วันนี้ผมจะขึ้นช้าง กับหนูใหม่เพื่อจะไปชมบรรยากาศและจะเข้าไปที่ วัดนะครับ
ค่ะ
ตะเลวโซอาเจียงท่านผู้ชมครับถึงแล้วครับหมู่บ้านช้างเป็นภาษาของชาวกวยที่นี่วันนี้เป็นพิธีการนะครับเป็นที่น่ายินดีว่าชาวชุมชนสาบ้านศาลานะครับแล้วก็ที่วัดป่าอาเจียงอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดชุมชนยนต์วิถีเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อให้ก่อเกิดรายได้
เซอร์อาเจียง
เราเป็นการรวมรวมน้ำใจนะคะทำพิธีทอดถวายผ้าป่าผ้าป่าสามัคคีวิถีคนวิถีช้างน้องช้างก็จะมาร่วมแห่ผ้าป่ากับเราด้วยค่ะซึ่ง รายได้ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเราก็จะนำถวายหลวงพ่อวัดป่าอาเจียงค่ะซึ่งท่านก็ เป็นผู้มีส่วนสำคัญในการอนุรักษ์รักษาและดูแลน้องช้างมาโดยตลอดค่ะ
ความคิดหลวงพ่อนั้นก็คิดว่าช้าง เป็นสัตว์มีชีวิตเหมือนมนุษย์เหมือนคนเราทุกประการ มีความเจ็บปวดมีความเจ็บป่วยมีความสุขมีความทุกข์ทรมานพอๆกัน ทำอะไรก็ได้ที่พอจะช่วยเขาได้ตามอัตภาพ และเมื่อเขาตายไปแล้วก็ อยากให้ทำบุญให้กับเขาบ้าง เพราะตอนเขามีชีวิตอยู่ก็เราก็อาศัยแรงงานเขา ก็มากพออยู่แล้วนะให้เรามีอยู่มีกิน มีรถมีเรือขี่ก็พอมากแล้วเขามีจิตใจเหมือนเหมือนเรามีชีวิตเหมือนเรา เกลียดสุขรักทุกข์พอๆกับเรา
การนำต้นทุนทางวัฒนธรรม แล้วก็อัตลักษณ์มานำเสนอ เป็นหนึ่งในนโยบายในการขับเคลื่อนเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เรามีนโยบายในการขับเคลื่อนในเรื่องเชิงมหภาคของทั่วทั้งประเทศนะคะ ดังนั้นชุมชนที่นี่จึงเป็นหนึ่งในชุมชนที่จะเป็นตัวอย่าง แล้วก็ขับเคลื่อนให้กับชุมชนอื่นๆได้ได้ได้เห็นด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างประเทศในอนาคตค่ะ
ตัวเลขขับเคลื่อนเศรษฐกิจบนราคาโดยรวมก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับต้องยอมรับว่าปีนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านพิจิตรบุญธรรมเนี่ยแกได้ให้นโยบายที่ค่อนข้างจะดีขึ้นในการคืนคืนกำไรในภาคเศรษฐกิจนะครับโดยราคาค่าตั๋วเนี่ยสองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยที่สำคัญที่สุดคือหางบัตรมูลค่าหนึ่งร้อยบาทที่สามารถไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อยอดทุกร้านค้าในเมืองที่ลงทะเบียนนะครับก็สามารถไปใช้ ใช้หางบัตรตัวนี้ไปใช้จ่ายได้มูลค่าหนึ่งร้อยบาทฉะนั้นมูลค่าการต่อยอดในภาคเศรษฐกิจมันก็จะมีอานิสงส์มูลค่าเพิ่มขึ้นอีกอีก step หนึ่งเลยซึ่งเป็นปีแรกที่เราทำครั้งนี้ครั้งแรก
ก็คือจะมา เยี่ยมชมที่ปราสาทที่ที่นี่ก็คือ ประมาณ หนึ่งพัน กว่าคนขึ้นไปนะคะ ซึ่ง ในชุมชนของเราก็คือ มีรายได้เข้ามานะคะ ประมาณ สามล้านบาทนะคะซึ่งสามารถที่จะหมุนเวียนเศรษฐกิจในชุมชนของเรานะคะ
คือในช่วงนี้การกระตุ้นเศรษฐกิจก็ดีขึ้นนะคะทำให้ยอดขายในวันธรรมดาก็ ก็ค่อนข้างโอเคค่ะแล้วก็คือ ทางทางวิสาหกิจเราค่ะจะมีการเฉลี่ยรายได้ให้เป็นอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ต่ออาทิตย์ก็จะมีรายได้เข้าประมาณ สามถึงสี่หมื่น บาทนะคะแล้วเราก็จะแล้วเราก็จะเฉลี่ยรายได้ให้กับ สมาชิกในชุมชนเรานี้แหละสมาชิกในชุมชนก็จะมีการออมกลับคืนมาค่ะไว้เป็นแบบ ต้นทุนต่อไปเงี้ยค่ะ
มีงานบุญงานกฐินอย่างนี้ก็ก็จะเต็มตลอดค่ะช่วงช่วงงานสืบสานอย่างเงี้ยค่ะก็มีจองเข้ามาค่ะ ก่อนก่อนจัดงานก็ปกติก็วันละวันละหมื่นกว่าบาทสองหมื่นอย่างเงี้ยค่ะแต่พอสองวันที่จัดงานก็ สามถึงสี่หมื่นก็คือเท่าเท่าตัวค่ะ
มีการจัดงานของปราสาทสีขอก็รีสอร์ทของเราก็มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะค่ะจากปกติ วันหนึ่งเราจะมีลูกค้าได้รับรายได้ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสามพัน แล้วก็ตั้งแต่มีงานขึ้นมาก็รีสอร์ทของเราก็มีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นประมาณ สองหมื่น นะคะค่ะต่อวันค่ะ
แล้วอย่างเวลามีเทศกาลแบบนี้ค่ะทางนี้ขายดีไหมคะ
คือขายดีมากถือว่าดีมากเพราะว่าเอ่อสิบสองวันติดกันน่ะเราถัวแล้วเราได้ประมาณยอดประมาณวันละ สองหมื่น กว่า
โอ้โห สิ่งที่มีการ ต่อยอด จากวิถีชุมชนจากวัฒนธรรมดั้งเดิม นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการนำสิ่งที่มีคุณค่า มาถูกการพัฒนาให้เข้ากับยุคสมัยสิ่งที่เห็นคือการสร้างเศรษฐกิจ ให้กับชุมชนและจังหวัดและภูมิภาค
มีอารยธรรมนะครับแล้วก็มีวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับเรามีชนเผ่าทั้งชาวกุยลาวเขมรไทยจีนทั้งหลายแหลกมีหลากหลายแล้วก็มีสินค้าอร่อยอีกเยอะนะครับก็อยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับถ้าผ่านมาสุรินทร์ก็ลองแวะมาดูว่าสุรินทร์มีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะนะครับเรียนเชิญทุกท่านสู่จังหวัดสุรินทร์ครับ
ช่วงที่สี่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สรรสร้างเศรษฐกิจชุมชน
ก่อนจากกันในสัปดาห์นี้ค่ะ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้เปิดช่วงเวลาประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชน เพื่อโปรโมทสินค้าจากภูมิปัญญาชุมชนของตนเอง ให้กับคุณผู้ชมที่มีความสนใจและอยากจะอุดหนุนสินค้าจากภูมิปัญญาของชุมชนไทยด้วยค่ะ
บ้านศาลานะคะในตำบลกระโพเลยเลยนะคะอำเภอท่าตูมเนี่ยค่ะบ้านศาลาจะมีช้างเยอะที่สุดในในตำบลกระโพในหมู่บ้านช้างมีทั้งหมดสามร้อยกว่าเชือกค่ะเฉพาะบ้านศาลานะคะตอนนี้ทำเป็นโฮมสเตย์ก็มีอยู่สองหลังสามหลังค่ะที่กำลังเริ่มทำนะคะมีกิจกรรมคือช่วงเช้าก็จะมีการใส่บาตรนะคะโดยที่เราจะให้ใส่ชุดเป็นชุดเอกลักษณ์ของหมู่บ้านช้างคือของชาวกวยเราคือเป็นชุดชาวกวยนะคะจากรายได้ที่ว่าชาวบ้านเนาะเราก็สามารถที่จะดึงให้ชาวบ้านมาชาวบ้านที่ไม่มีช้างเราก็สามารถที่ให้เขาทำงานเกี่ยวกับหนึ่งทอผ้าไหม ทำแหวนหางช้างนะคะ ก็ให้ชาวบ้านนะคะที่ไม่มีช้างที่มีอะไรเพื่อที่เรากระจายให้รายได้ให้กับชุมชนให้กับชาวบ้านนะคะแล้วก็ให้พวกที่เล่นกิจกรรมการฟ้อนเพื่อที่จะให้ของนักท่องเที่ยวนะคะได้มาชมวิถีชีวิตของคนกับช้างว่าการเล่นเล่นแต่ละอย่างนะมีความหมายมีความสำคัญเกี่ยวกับหมู่บ้านช้างเกี่ยวกับโฮมสเตย์ของเรายังไงอะค่ะ สมมุตินะคะวันว่าเดือนนี้เราอาจจะได้แค่หลักพันแต่เดือนอาจจะได้พันห้าเพิ่มขึ้นมาพันห้าอย่างนี้ค่ะ ก็แล้วแต่ ว่านักท่องเที่ยวเยอะหรือไม่เยอะอะค่ะ อยากเชิญนักท่องเที่ยวนะคะคือตรงจุดนี้นะคะตรงนี้เป็นหมู่บ้านโฮมสเตย์ที่มีติดกับไอ้ทุ่งนาเป็นธรรมชาติคือ คงดั้งเดิมไว้ของหมู่บ้านดั้งเดิมไว้ค่ะอยากให้ท่องเที่ยวมาสัมผัสวิถีชีวิตของช้างช่วงเช้าตักบาตรกับช้างตอนเย็นแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปอาบไอ้ ดูกิจกรรมของสุสานช้างแล้วก็ตัดหญ้าให้ช้างแล้วก็บ่ายก็อาบน้ำให้ช้างค่ะเสร็จแล้วตอนคืนก็เอาช้างเข้านอนแล้วก็ให้กลุ่มแม่บ้าน เล่นแกมอเพื่อที่จะแสดงวัฒนธรรมของหมู่บ้านช้างนะคะที่อยู่สามารถติดต่อได้นะคะหมู่บ้านบ้านศาลาหมู่สิบเอ็ดตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ สอง สาม สาม ห้า หกค่ะวิลาวันสารงามนะคะ
โหคุณอาค่ะถือว่าคุ้มค่ามากๆเพราะมายได้ทำกิจกรรมกับน้องช้างเยอะมากๆค่ะทั้งได้ตักบาตรได้ดูกิจกรรมการแสดงของน้องช้างแล้วที่เราได้อาบน้ำแล้วตอนนี้เราก็กำลังส่งน้องช้างเข้านอนด้วยถือว่าเป็นการมาที่คุ้มค่ามากสำหรับมาจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ใช่น้องไม้ นี่แหละสิ่งที่อาอยากจะให้คนรุ่นหนูได้รับรู้ว่า มันไม่มีที่ไหนในโลกแล้วนะท่านจะได้มายนวิถีช้างตั้งแต่ตื่นเช้าทำกิจกรรมอาบน้ำเข้านอนทานอาหารและวันนี้เป็นช่วงสุดท้ายของรายการที่เรามาที่จังหวัดสุรินทร์เรามาส่งน้องช้าง
น้องช้างนอนค่ะ
นอนกันท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการ
คุณค่าวิถีไทยค่ะแล้วพบกับเราสองคนสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
อยากให้มาเที่ยวหมู่บ้านช้างเยอะๆนะคะ สุรินทร์เด้อ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม